หมดคำจะพูดจริงๆนะสำหรับฟอร์มของแมนยูเมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากที่ ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามครับแล้วแม่งก็บุกไปแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮียซะอย่างนั้นนะครับผมหลังจากที่สองเกมแรกต้องบอกว่าสวยหรูมากเลยนะสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้บุกไปชนะปารีสนะฮะแล้วกลับมาถล่มไลป์ซิกที่บ้านฟอร์มนี่ดีมากเลยจนกระทั่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะ แพ้อาร์เซนอลคาบ้านนะครับผมจากจุดโทษของโอบาเมยองไปนะ นั่นเลยเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้โอเลกุนาโซชาแล้วก็ลูกทีมของแมนยูทุกคนเนี่ยต้องแก้ตัว ในเกมนี้นะฮะแล้วเอ้ยมันก็ดูมีโอกาสครับเพราะเจอกับอิสตันบูลที่สองเกมแรกแพ้รวดมาด้วยนะฮะปรากฏว่าแมนยูแพ้นะฮะ แพ้แล้วแบบไม่ใช่ว่าแพ้จังหวะคือมึงแพ้เพราะว่าหนึ่งลูกเกมไม่ดีแก้เกมไม่ได้แล้วก็นักเตะแต่ละคนคือ เหมือนมึงไม่อยากเล่นอ่ะเออหรือแบบเหมือนใครบังคับมึงไปเล่นหรือเปล่านะครับผมก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าประตูแต่ละลูกที่แมนยูเสียนะฮะ อ่ะลูกแรกที่เสียไปคิดดูสิบตัวของนักเตะไม่รวมดีนเฮนเดอร์สันที่เป็นโกของแมนยูนะฮะเพราะเมื่อคืนนี้แมนยู rotation หลายคนครับอ่ะดีนเฮนเดอร์สันได้ลงฮวนมาต้าดอนนี่ฟานเดอร์เบกอ่าได้ลงนะครับผมป็อกบานั่งสำรองนะอาคาวานี่ยังนั่งสำรองแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาซิยากับแรดฟอร์ดปรากฏว่าอ่ะลูกแรกที่เสียไปแม่ง คิดว่าตัวเองบุกเก่งไงบุกไปอยู่ในแดนของทางอิสตันบูลกันหมดเลยสี่เซนเตอร์แบ็กของแมนยูแม่งไปกองอยู่หน้ากรอบเขตโทษของทางอิสตันบูลแล้วห้อยเนมันยามาติชไว้คนเดียวและมาติชเนี่ยยืนห่างจากเดมบ้าบาที่ เขาคอยสอดขึ้นมาเป็นหน้าเป้าดังนั้นสุดท้ายแล้วแม่งโดนสวนฮะ <laughs> บอลนี่แม่งโยนโยนข้ามกองหลังข้ามหัวนักเตะแมนยูมาเลยฮะแล้วก็กลายเป็นเดมบ้าบาที่หลุดเดี่ยวไปทั้งๆที่ช่วงแรกเนี่ยแมนยูแม่งบุกได้สมน้ำสมเนื้อกว่าแต่ปรากฏว่ามึงติดประมาทอะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็โดนยิงนำไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอแก้เกมไม่ได้ครับผมเจาะ นักเตะเจาะกองหลังของทางอิสตันบูลไม่ได้เลยฮะทำได้แค่แปะบอลซ้ายทีขวาทีอ่าพอแบ็กซ้ายลุคชอเปิดเข้าไม่มีปัญญาเปิดเข้ากลางไม่ได้อ่า บัตบิซาก้าไม่มีปัญญาเปิดมาเข้ากรอบในเขตโทษไม่ได้ก็ต้องตบเข้ากลางแล้วพอแดนกลางได้บอลครับไม่ว่าจะเป็นบูโน่ฟานเดเบกฟานเดเบกก็แค่ได้ชิงบอลบูโน่จ่ายบอลยัดเข้าไปอองโตนี่มาซิยาวที่เก็บบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็เก็บไม่ได้เสียบอลอย่างนี้ส่งบอลกันผิดพลาดบ้างนะฮะ คือเรียกได้ว่าโอ้โหบัดซบเลยฮะสำหรับฟอร์มเมื่อคืนนี้แล้วสุดท้ายก็โดน สองศูนย์ จาก <laughs> ลูกที่บูโน่ก็คืนบอลให้มาต้าไม่ดีมาต้าก็ตัดสินใจคิดว่าตัวเองจะบาลบอลได้สุดท้ายก็โดนเขาฉกไปเปิดบอลไปในแดนหน้าแม็กควายก็ประกบเดมบาบาไม่อยู่นะฮะก็โดนยิง สองศูนย์ ยังดีที่แบบตีตื้นจากมาซิยาวในช่วงท้ายครึ่งแรก ที่หม่งเข้าไปผมก็คิดว่าเอ้ยก็น่าจะพอได้นะในครึ่งหลังพอครึ่งหลังแม่งเอาอีกแล้ว เล่นเหมือนเดิมไม่ได้มีพัฒนาการอะไรที่ดีขึ้นเลยนะฮะโกของทางอิสตันบูลแทบไม่ได้เซฟเลยนะฮะเพราะแมนยูแม่งเจาะไม่ได้ไม่มีไอเดียเลยนักเตะเนี่ยก็แปะบอลไปมาซ้ายขวาเหมือนเดิมนะฮะเล่นเหมือนเดิมในครึ่งแรกไม่ได้มีการแก้เกมอะไรมากขึ้นเอาตัวสำรองลงมาอ่าป็อกบาลงมาเอาสกอตแม็กโทมิเน่เอาเมสันกรีนวูดเอาเอดิสันคาวานี่ลงมา ก็ยังเล่นเหมือนเดิมอย่างป็อกบาอย่างนี้โอ้โห มึงจะโชว์เหนือยังไงจะครองบอล จะพาเลี้ยงกินตัวไปทำไมทำไมไม่จ่ายบอลออกไปเร็วๆนะฮะมาซิยาวก็เหมือนกัน จับบอลทีไรเสียตลอดจะพาบอลเลี้ยงกินตัวเลี้ยงไม่เคยผ่านเลยดังนั้นแมนยูเนี่ยเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าอ่า การส่งเนี่ยผิดพลาดสอง อ่าใช้เวลาครองบอลมากเกินไปสาม speed ในการเล่นฟุตบอลเมื่อคืนนี้แมนยูมันช้ามากเลยมันแบบมันเหมือนเดินเล่นน่ะคือแบบเอ่อทีมอื่นๆที่แบบเขายิงกันเยอะๆฮะบอลมันจะวิ่งไปหานักเตะคนอื่นที่เขาจะต้องวิ่งหาช่องทางเพื่อที่จะทำช่องทางบอลให้เพื่อนได้เปิดเข้าไปได้ง่ายแต่เมื่อคืนแมนยูเหมือนแบบ ยืนยืนเดินช้าๆแล้วก็รอบอลมาหาเท้าซึ่งสุดท้ายก็โดนนักเตะของอิสตันบูลเขารุมแย่งเอาไปได้ในที่สุดครับก็ต้องเป็นฟอร์มที่ต้องบอกว่าส้นตีนจริงๆเลยนะฮะสำหรับโอเลกุนนาร์โซชาแล้วก็ลูกทีมนะครับผมก็สุดท้ายก็ออกมาบอกหลังเกมเหมือนเดิมนะครับผมว่าโอ้มันเป็นเกมที่น่าน่าเสียดายน่าเสียใจมากเลยและเดี๋ยวนัดหน้าเราจะกลับมาใหม่ครับโอ้โหนัดที่แล้วก็พูดอย่างนี้ฮะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นหลุมนรกของโซชาจริงๆนะฮะหลังจากที่แพ้มาสองเกมติดนี่โอ้นัดหน้าเจอกับเอเวอร์ตันบอกเลยว่าแมนยูแม่งไม่แพ้แน่นอนแต่ชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ไม่แพ้ครับเพราะว่ามันเป็นหลุมนรกของโซชานะครับผมเรียกได้ว่าแค่สองอาทิตย์เท่านั้นเองครับเปลี่ยนจากพญามัจจุราชกลายเป็นหมาแดงเช่นเคยนะฮะ <laughs> ก็คงต้องให้กำลังใจโซชาแล้วก็ลูกทีมกันต่อไปนะฮะว่าเจอกับเอเวอร์ตันนัดหน้าแล้วจะรอดจากกูดิสันปาร์คหรือเปล่า